บายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
เป็นไรอยู่
ยามค่ำ
มีน้ำแห้งแล้ว
มีแห้งแน่
เริ่มมีแมงไม้มาแน่พี่น้องเอ้ย
เราตายนี่แล้วอ่ะ
มื้อนี้มีแห้งแน่มื้อนี้
มันใช่ไหม
มีแห้งมีแห้งกว่ากูมื้อ
สุญญา
กูมื้อโลอย่างลมออกหู
มื้อนี้บ่ได้ออกบ่ป้า
บ่ใครแน่มื้อนี้
แสดงว่า
เขาลบสิบอก
<laughs> เป็นหยังเป็นหยังนะ
บ่แดด
บ่แดดบ่
มันบ่แดดอีกเลยว่ะ
เบิ่ง บ่แดดลมก็เลยบ่ออกหู อันนี้สิเฮ็ดหยังเจ้าเอ้ย
ตัวมาครับ
ต้มมะข้าวโพดพี่น้อง อยู่ไสข้าวโพดน่ะ
สวัสดีครับโบอยู่ในแล้ว
เออ ป๊าด
นี่เด้ข้าวโพดกันน่ะนี่เด้
ไป
ต้มมะข้าวโพดพี่น้อง เจ้าเอ้ยเพิ่นสิต้มมะข้าวโพด โอ้ยบรรยากาศเป็นตาคักอีหลี
หามาออกก่อน
อ้าว
ไปหาหมอใหญ่เลยเนาะ
หม้อโลหม้อหม้อสามโลบ่
หมอใหญ่เด้
ตอนนี้กินข้าวพี่น้อง เออ นี่บ่มะข้าวโพดนะ นี่ทางหลังนี่ ยังบ่ได้ซ้อมเลย
นะ
ไม่ต้องจอง
ต้มต้มขายบ่หรือต้มกิน
ต้มทำทาน
เออต้มทำบุญ
โอ้ยเห็ดหวาน
ต้มทำบุญ ทำทานเว้าเลยเว้าเป็นตา <laughs> มันบ่แม่นให้คนนะคันเนี่ย ทำบุญ สิเฮ็ดโรงทาน
มันจะเยอะ
กับข้าวเราก็คือตำบักหุ่งพี่น้องกับต้มไข่
ต้มไข่
ง่ายๆเลยมื้อนี้
เวลามากันยัง
บ่ไหวแล้วแน่
มึงไม่ใช่ปะนี้เลย
ไปหาหมอ
แล้ว
มันสิเกิดเอาหมอยังวะ
ใหญ่
หมอมาพ่อเบิร์น
เอ็งหามันเกิดเอาหมอดำมันได้เลย มันเป็นสิได้ต้มเทีเดียว
หมอผู้เฮาขังกบขังเขียดนะบ่ตัวอัน หมอหูใหญ่ๆน่ะอิหยังเว้าหยังกับป้านะฮะ
ไอ้จี้
ฮะ
อย่าหายที่ป้าพังเด้อมื้อแรงนะ
คืนนี้รถหลานหลานก็ให้บ่ป้าก็คือว่า
เด้อ สบายดีพี่น้องป้ากะ
เสียงไอ
ป้ากะไออยู่
อ้าว ก็ไคแน่เฮิงๆได้ยินเทื่อหนึ่ง
หาไข้แน่
เสียงกันแน่
ไอ้จี้
ฝนพอมาตกไฟดับอีก
ไอ้จี้
หอน
อันนั้นฝนตกคนลุกมาปลุกแม่ว่าซั่น
เออ
หาย
ปลุกแม่ลุกมาเว้า ผ้าแตกผ้าดังมาแล้วก็ปิดตา
อืม
เนี่ยนะ
เออได้ยินติห้องอยู่เถียงเนาะเห็นติผ้า ผ้าเหลื่อมก็ได้
น้ำก็ไปเลยเจาะกันมางามเลย
อืมน้ำเย็นจ้ะ
เออ
สั่ง
เออ
ใช่ประดามจบ
อันนี้งามอยู่นี่
เออบ่ตัวนั้นเออ ต้มมะข้าวโพดพี่น้องลุงกี้เพิ่นสิเฮ็ดโรงทาน อ้าตัวงามอีหลีเนาะ เบิ่งแหน่เอ้ย
อืม
ผักใหญ่อีหลี
ไหน
มีแต่ผักใหญ่ๆเลย
อ่ะกินอยู่ต้มข้าวโพด
กินบ่
กินบ่มากินบ่แม่นบ่
มักโพด มักโพด
กินบ่ ใส่หัวกินบ่
เจ้า บ่กินบ่
บ่กินห้องลุงกี้ได้
บ่ บ่กินแล้วเข้านอน
เออบ่กินแล้วเขานอนเนาะ เออบายบาย
<laughs> ไปไปดู
ไปทำ
ไปเข้านอนซะ
เอาไปโลดไปนอนโลด
แต่ ผู้
บายบายลุงกี้
บายบาย
มีแต่หมากใหญ่ๆกำจนบ่ห่มป๊า
บายบายแล้วก็ไป
บายบายลุงก่อน
ดโต
พี่พี่พี่บายบายแล้วก็ไป
บายบายลุง
มีแต่หมากงามๆพี่น้อง
จะนอนหามปากหามติง
โอ้เต็มคักเลย
โอ๊ย
จุลูเลย
ว่า โอ้โหก็ว่าเป็น
ไปนอนแล้ววันนี้จักสิได้นอนหรือบ่แล้วจักหน่อยปลดออกมา
น้องไก่นะ
เออ มองเพิ่นสิต้มพี่น้องไอ้ต้มอยู่นอกเลย ไฟกำลังติด
เอาอะไรละป้าไปหาแม่กลัวอยู่หลังบ้าน
อ๋อออกมาทางนอกนี่ จนจนอยากหนาว ลมแห้งเลยพี่น้อง จนหนาวทางนอกนี่ อ่าตัว ประมาณดึกๆจากว่าฝนสิตกลงมาอีกก็บ่จักเนาะ อือคืนนี้ก็ ตีหนึ่งประมาณตีหนึ่งตก แห้งขนาดเลย โซลาร์เซลล์ก็มีแต่ตัวปิ่นใส่เฮือนหมดคุอัน เบิ่งปิ่นใส่ทางหรือตัวนี้ เออตัวนี้มันหมุนได้เออ มันบ่หุ่งบ่ป้า เออมันปิ่นมาพี่บ่ อ่าตัวนี้ปิ่นมาใส่ทางตัวนี้ นี่ ปิ่นมาใส่ทางนำ แสดงว่าต้องติดอีกเนาะป้าเนาะ ต้องติดอีกจักตัวหนึ่ง ปีแล้วนี่ก็ฝนตกห่ำบุญบ้านนาโมง ปีนี้ก็จักว่าสิห่ำบ่จัก ใกล้สิฮอดบุญบ่ฝนตก เย็นเย็นพี่น้องทางน้องนี่ เย็นจนหนาว ลูกชายก็เข้าไปนอนแล้ว แต่ว่าจักสินอนหรือบ่ได้เข้าไปก็ได้ ย้านแต่เข้าไปเล่นจักหน่อยแล้วก็ออกมา จักหน่อยก็ใบมะขามหล่นแล้วก็ป่งนี่ก็ แมงกะนูนก็สิมาเต็มอยู่นี่เราก็บ่ต้องไปหาไกล เอาในกกในหน้าร้านเราเลย มันกำลังเริ่มสิหล่น หล่นแล้วแมงกะนูนน้อยแมงกะนูนแดงน้อยก็สิมาแล้วบัดนี้ แกงเอาแบบสบายเลยพี่น้องเอ้ย
อ้าวคนจะไป ปากโลก
มาแล้วป้า <laughs> เป็นหยังคือบ่นึ่งคือบ่ต้มอยู่ในป้า
อืมบางทีว่าให้ต้องเนาะ
เออ ชั่วโมงหนึ่งก็สุกอยู่ดอกเนาะ
อืม
พอดีกับ
พอดีแล้วก็อีเอื้อยนอน
โอ้ยคัน คันพอดีเช้าเอ้ยนอนมักข้าวโพดกายสิสุก
ว่ายังว่าสิได้นอนก่อนมันอยู่
ประมาณสี่ห้าทุ่มเรานอน
ไว้หนู มึงนอนจักโมง
อันนี้พอแต่ทิ่มหัวลงก็อยากหลับเลย
หวาย
บัดลาวน่ะโอ้ยทนแท้ๆ
จะแม่นมันหูเล็กตาทางเนาะ
นี่แหละพี่น้องยามแลงๆ เริ่มสิฮอดยามนาแล้วก็เย็นสบาย แต่คันบ่ตกคันบ่ฝนบ่ตกก็ส่ำสิร้อนเดะ
โอ้ยเมื่อคืนฮ้อนอีหลีโล
ก่อนฝนสิตกเนาะเนาะป้าเนาะบัดฝนตกแล้วไคแน่
จนฝนตก จนฝนตกจังได้นอนเป็นปกติ โอ้มื้ออื่นจะได้ลากพักหนึ่งอยู่
<laughs> ลักตัวสุกหรือตัวดิบ
หัวตะชุกแล้ว
บ่คันเราสิเอาไปจี้
ยายสอนอยู่
มวยดู ไพ่มีอยู่น่ะน่ะน่ะ
มีอยู่
มีอยู่
โอ้ปีกก็น่าจ้ะ
<laughs> มันจั่งบ่ได้ลัก เอามื้อนี้ก่อน
มันจังบ่ได้หลักเอามื้อนี้
หมากใหญ่อีหลีเนาะเพิ่นปลูกเองบ่ บ่ซะเอื้อย
เราซื้อเราไปซื้ออยู่ป่าแล้ว
เออ
ไม่ต้องสอนต้องแสนดอกโอ้หมด
ก็เอาออกแน่หนวดหนาดมันน่ะก็ได้อุ้ย
ใบมันน่ะเนาะ
เห็นว่าก็ได้
อือ มันก็ขวางโพด
เบิดหมออยู่ดอก
โอ้ย จักว่า จักว่า เหลือบ่จัก รถเขาเจ้ามาในร้านเรานี่บ่
เออเจอเรือประจัก
น่ะพอดีงาม
ใช่ปะ
อืม
บ่ได้แก่บ่
บ่
เหลือหมอเสื้อเดือนเนี่ยอ่ะเออ
อืม เออเว้ย ข้อยก็ว่าจะข้อยนึกว่าเจ้าสิเอาหม้ออันนั้นน่ะ
หมอโลนะ
เออ
บอสนุคิดว่ากระต้าน้อยๆนึง
กูว่ามึงสิเอาหมออันเวียดนั้น
เออ หม้อแบบหนาๆน่ะเนาะป้าเนาะ
อย่ามันนานซุก
บ่แบบตัวบางๆหั่นเด้ตัวเฮาเคยค้างกบค้างเขียนน่ะ
เออ อันนี้จะเป็นตาเหลือเดะ
อืมหมอเวียดตัวเอาแล้ว
<laughs> หมักแตงก็มี
หาแล้ว
อับ
ถอยมาตอนใดนี่
หมักแตงก็มี
ได้อยู่อ่าโอ้ยพอดีนี่นะ
บ่พอ
พอดีใส่น้ำใส่ใน
นั่นแหละ มันสิบ่สุก หมดแล้ว
เบิดแล้ว
เออ คันหมดแล้ว โอ้ หมักแตง สามหมาก
อ้ายพอดีเซ็ตหนูเลยค่ะ
<laughs> กินกับป่น คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกทุกคน ที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี